บทที่ 5111 ไม่เป็นไร Lin Wan'er พูดด้วยรอยยิ้ม รู้ตัวตนที่แท้จริงของเขาฉันมาถึงครึ่งทางแล้ว หลังจากพูดจบลินวานเนอร์ก็พูดอีกครั้ง ฉันจะไปหามันที่จีนก่อนและถ้าฉันหามันไม่เจอจริงๆฉันจะไปต่างประเทศเพื่อค้นหามัน ชายชรารีบถาม คุณนายคุณจะไปหาเขาที่ไหน ลินWan'er ยิ้มและพูดว่า แน่นอนว่าไปที่ Jinling นั่นคือสถานที่ที่เขาหายตัวไปเมื่อ 20 ปีก่อนเราต้องเริ่มค้นหาเบาะแสทั้งหมดจากที่นั่น ชายชราพูดโดยไม่รู้ตัว คุณตระกูลเย่และตระกูลแอนก็เริ่มมองหามันจาก Jinling ในตอนนั้น หลังจากพลิก Jinling กลับหัวกลับหาง พวกเขาค้นหาทั่วโลกเป็นเวลาหลายปี แต่ก็ยังไม่พอบอ คุณกลับมาหลังจาก 20 ปีการไปหา Jinling จะเสียเวลาเปล่าไหม ลินWan'er พูดอย่างจริงจัง เนื่องจากตระกูลเย่และตระกูลแอนเริ่มต้นใน Jinling และค้นหาไปทั่วโลกแต่ไม่พบพวกเขาในความคิดของฉัน Jinling เป็นสถานที่ที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุด ชายชราถามเธอ คุณหญิง คุณต้องการทำนายดวงชะตาเพื่อดูว่าคุณจะรู้ที่อยู่ของเขาหรือไม่ ฉันคิดไม่ออก Lin Wan'er และพูดว่า ฉันลองแล้วและรูปหกเหลี่ยมแสดงให้เห็นว่าดอกไม้มองเห็นผ่านหมอก และยากที่จะบอกได้ว่าพวกมันอยู่ที่ไหน แต่ที่นั่นเป็นรูปหกเหลี่ยมเตือนใจว่ามังกรเข้าสู่ทะเล หลังจากการเผชิญหน้าครั้งพิเศษโชคชะตาของเขาถูกยกขึ้นสู่ลองเข้โดยตรงตามความหมายที่แท้จริงมีชะตากรรมมากมายนับไม่ถ้วนในโลกและมีเพียงลองเข้เท่านั้นที่เคารพไม่ออก ชายชราถามด้วยความสงสัยมีอะไรอีกไหมที่เจ้าคำนวณไม่ได้ ตอนนี้เรามีข้อมูลประจำตัวของเขาตอนที่เขายังเป็นเด็ก คุณต้องการใช้วันเกิดของเขาในการคำนวณอีกครั้งหรือไม่ ลินWan'er ส่ายหัว ฉันไม่สามารถหาเบาะแสใดๆเกี่ยวกับเขาด้วยการทำนายเนียก๊อตไม่ต้องพูดถึงดวงวันเกิดของเขา ชายชราถอนหายใจ อย่างที่คุณพูดไปที่ Jinling แล้วลองดูสิ หลังจากพูดจบชายชราก็ถามเธออีกครั้ง คุณหนูฉันจะไป Jinling กับคุณยังไง Lin Wan'er ไม่ได้แสดงความคิดเห็นเพียงแค่มองไปที่เขาและพูดว่า ฉันเห็นว่าพลังงานและเลือดของคุณอ่อนแอ และสุขภาพของคุณก็ดูเหมือนจะไม่ดี ใช่ ชายชรายิ้มอย่างมีเลศนัยและพูดว่า ปีนี้ฉันอายุ 88 แล้ว ฉันเป็นเบาหวานความดันโลหิตสูงโรคหลอดเลือดหัวใจกล้ามเนื้อหัวใจตายขดลวดและบายพาสและมะเร็งปอดมา 2-3 ปีแล้ว ที่ผ่านมา ปอดข้างซ้ายก็ได้รับเคมีบำบัดเช่นกัน และร่างกายของฉันก็ไม่ค่อยดีหมอบอกเมื่อไม่กี่วันก่อนว่าไตของฉันเริ่มล้มเหลว และฉันควรเริ่มฟอกเลือดหลังจากนั้นไม่นาน แต่ในสถานการณ์ของฉัน ฉันควรแบกรับความลำบากใดๆไว้ไม่ได้ฉันจะพอใจถ้าฉันมีชีวิตอยู่ได้อีก2 ปี Lin Wan'er ขมวดคิ้วและถามเขาว่า คุณทำการปลูกถ่ายไตไม่ได้หรือ ชายชรายิ้มและพูดว่า ดูร่างกายของฉันสิฉันจะยังทนต่อการผ่าตัดใหญ่แบบนี้ได้ไหม ฉันเดาว่าฉันคงอยู่บนโต๊ะผ่าตัดแล้ว ก่อนที่ปอดใหม่จะถูกใส่เข้าไปฉันคงตายไปแล้ว ถูกต้อง Lin Wan'er พยักหน้าและพูดอย่างใจเย็น ให้ฉันจับชีพจรของคุณ ชายชราตกใจเมื่อได้ยินคำพูดนั้น และรีบถามอย่างยกยอ คุณนี่ ฉันเกรงว่าจะทำไม่ได้ คุณกล้าดียังไงมาจับชีพจรฉัน Lin Wan'er โบกมือของเธอ ไม่มีอะไรที่ฉันทำไม่ได้ ขณะที่เธอพูดเธอชี้ไปที่ที่วางแขนของเก้าอี้แล้วพูดว่า วางมือของคุณไว้ที่นี่ ขอบคุณมิส ชายชรารีบวางมือซ้ายบนที่วางแขนของเก้าอี้ Lin Wan'er วางนิ้วของเธอเบาๆบนเส้นเลือดของเขาเธอหลับตาและรู้สึกถึงมันสักครู่ จากนั้นเธอก็จับมือเธอกลับถอนหายใจตรงไปตรงมามากกล่าวว่า ฉันขอโทษแม้ว่าฉันจะรู้แพทย์แผนจีนอยู่บ้าง แต่อาจไม่ลึกซึ้งพอในสถานการณ์ของคุณฉันไม่มีอำนาจในการเปลี่ยนแปลงใดๆเมื่อได้ยินเช่นนี้ชายชราก็ตกใจอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นก็ยิ้มและพูดว่าคุณนายคุณไม่ต้องโทษตัวเองหรอกฉันพอใจแล้วที่ได้มีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้ บทที่ 112 Lin Wan'er เงียบไปครู่หนึ่งแล้วพูดว่า ให้ฉันทำนายดวงชะตาให้คุณระดับการทำนายของฉันดีกว่าการแพทย์แผนจีนมาก หลังจากพูดจบโดยไม่รอให้ชายชราตอบ เขาหยิบเหรียญทองแดง9เหรียญออกมาจากกระเป๋าของเขา จากนั้นเธอก็วางเหรียญทองแดง9เหรียญไว้บนโต๊ะกาแฟตรงหน้าเธอ เช่นเคยเธอแบ่งเหรียญทองแดงออกเป็น3แถว และในลักษณะทแยงมุมเธอคว้า3เหรียญก่อนแล้วโยนมันลงบนโต๊ะ ทันใดนั้นเธอมองไปที่รูปหกเหลี่ยมของเหรียญทองแดง ขมวดคิ้วและพูดว่า รูปหกเหลี่ยมแสดงให้เห็นว่าอายุขัยของคุณใกล้เข้ามาแล้ว อย่างน้อยก็ยังเหลือเวลาอีกครึ่งปี ครึ่งปี สีหน้าของชายชรานิ่งค้างและเขาตัวแข็งทื่อราวกับถูกเหวี่ยงด้วยเทคนิคจับ อย่างไรก็ตามเขากลับมามีสติได้อย่างรวดเร็วและยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์แม้ว่ามันจะสั้นกว่าที่ฉันคาดไว้เล็กน้อย ไม่เป็นไรครึ่งปีก็เพียงพอสำหรับฉันที่จะอธิบายและจัดงานนักศึกษาแพทย์ Lin Wan'er ไม่พูดและยังคงหยิบเหรียญทองแดง3เหรียญที่ด้านล่างซ้ายและโยนมันลงบนโต๊ะกาแฟอีกครั้ง คราวนี้เธอเลิกคิ้วขึ้นเบาๆ แล้วพูดว่า อย่างไรก็ตามรูปหกเหลี่ยมในปัจจุบันมีโอกาสถึงชีวิต หากคุณสามารถคว้าโอกาสนี้ไว้ได้ คุณจะมีชีวิตที่ยืนยาว อายุยืน ดวงตาของชายชราเบิกกว้างชั่วขณะ และโพล่งออกมา เป็นไปได้ไหม ที่จะมีชีวิตอยู่ถึง100 ปีเหลือเวลาอีกอย่างน้อย12 ปี Lin Wan'er พูดอย่างจริงจัง รูปหกเหลี่ยมไม่ได้โกหกมีเพียงสองความเป็นไปได้เท่านั้นที่จะทำให้คุณมีอายุยืนยาว ภายในครึ่งปีหรือหลังจาก100 ปี คันชู 8.net ชายชราพูดด้วยความประหลาดใจ คุณ ถ้าอย่างนั้น แล้วฉันจะยึดเส้นชีวิตนี้ได้อย่างไร Lin Wan'er คว้าเหรียญทองแดง3เหรียญสุดท้ายอีกครั้ง โยนมันบนโต๊ะกาแฟจากนั้นมองไปที่เหรียญทองแดง9เหรียญบนโต๊ะ ขมวดคิ้วและไม่พูดอะไร เมื่อเห็นท่าทางเคร่งขรึมของเธอ ชายชราก็ไม่กล้าถามคำถามและทำได้เพียงรออย่างใจจดใจจ่อ หลังจากนั้นไม่นาน Lin Wan'er ก็พูดอย่างน่าสงสัย มันแปลกรูปแฉกบอกว่าพลังชีวิตของคุณเกี่ยวข้องกับฉัน แต่ฉันไม่มีทางช่วยชีวิตคุณจริงๆ ถ้าพ่อของฉันยังมีชีวิตอยู่เขาจะต้องมีวิธีหนึ่งแต่น่าเสียดายที่เขาไม่เคยสอนทักษะแบบนั้นให้ฉันจนกระทั่งเขาจากไป อาจเป็นเพราะฉันไม่ใช่คนประเภทนั้น ในเวลานี้ชายชราไม่รู้ว่าจะดีใจหรือกังวลดี อย่างไรก็ตามแม้แต่ Lin Wan'er ก็ไม่สามารถเข้าใจเหตุผลได้นับประสาอะไรที่จะเข้าใจ ในเวลานี้ Lin Wan'er คว้าเหรียญทองแดงที่อยู่ทางใต้สุดชูไว้ข้างหน้าชายชราและพูดอย่างจริงจัง ยงเล่ทงเบาเหรียญนี้ถือเหรียญสามเหรียญซึ่งในรูปหกเหลี่ยมของฉันหมายถึงประตูแห่งชีวิตมันอยู่ที่สิ้นสุด9เหรียญทองแดงด้านใต้หมายถึงประตูชีวิตของคุณทางใต้ของหยานจิง ทางใต้ของหยานจิง ชายชราพึมพำอย่างสับสนทันใดนั้นดวงตาของ Lin Wan'er ก็สว่างขึ้นและเธอพูดด้วยรอยยิ้มแม้ว่าฉันจะไม่มีทักษะแบบพ่อของฉันแต่ฉันรู้ว่ามีใครบางคนที่มีมันอย่างแน่นอน ท้ายที่สุดเธอมองไปที่ชายชราและพูดอย่างจริงจัง ทางใต้ของยันจิงต้องเป็น Jinling PS การอัปเดตครั้งแรกในวันปีใหม่ 2023 ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงและปลอดภัยปีใหม่